Welcome to Mobile Legends.
โอเค ฝั่งตรงข้ามไม่มีนักเวทนี่หว่า ใช่ไหม ใช่ ไม่มีนักเวทด้วย แต่ว่ามีนาตาเลีย น่าป่วนอยู่ ช่วยฮายาฟาร์มดีกว่า นาตาเลียมันต้องมาแน่นอนนะ หน้าที่ของเขา นั่นไง <laughs> มาจริงๆด้วย มึงมา มึงมา นาตาเลีย มึงมา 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 นาตาเลีย มึงมา ฮะ สวย เอามันดิ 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 โอเค ใช้ flicker ไปแล้ว นาตาเลียหายว่ะ หาย เอาโรเจอร์มาด้วย เอามันดิ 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 ไม่มี skill สอง เฮ้ย มัน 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 up skill สองก่อนดีกว่า อืม จะไปไหนล่ะ ไปไหน ฮะ มีแค่ skill หนึ่ง ไปไหน ไปไหน เรียบร้อย โอเค skill สอง โอ้โห ไม่ทัน เออ ลืม มันต้องกด skill หนึ่งก่อน แล้วก็ flicker เมื่อกี้ผมใช้ flicker ก่อน เออ ช้าสิ เออ มันต้องกด skill หนึ่งก่อน combo combo ซิลวาน่า อยู่กับฮายาดีกว่า เราปล่อยให้ หวานหวานกับเลลา อยู่ตัวคนเดียว ฮายาเป็นตัว carry ครับ ตัว ตัว jungle โอ้ย กูโดน stun ว่ะ เอามันดิ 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 โอเค เรียบร้อย ต้นเกมแท้ง แท้งไม่ได้หนาเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีเกาะไง เราฆ่าเขาได้เลย ต้นเกมอ่ะ แท้งไม่ได้หนา นาตาลานาตาอยู่เลนกลาง โอเค กว่านาตาหาย นาตามาแน่นอน
You are doomed to perish.
โอเคครับ โอเค สวย
The light shall be my sword.
นาตาเล่นเลนล่าง โอเค เราไปช่วยแป๊บนึง หวานหวานอยู่ตัวเดียว อาหา มีตัวมา เช็คป่าครับ มีตัวมาว่ะ อะไร เอาว่าวว่าว เขาว่าวเราก็ว่าวโอ้โอ้เจ็บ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  เวลาเจ็บมากเลย เช็คป่าครับ ไม่โดนว่ะ มีตัว มีตัว อุ้ย อือหือโดนแน่เลยอืม เรียบร้อย สตันด้วยเลย หน้าตา เรียบร้อย ฮายา ฮานาตาอยู่แถวนี้นี่หว่า อืม ตันเลย ใจเย็นใจเย็นนาตาอยู่แถวนี้ ออกมาดิออกมาดิโอ้นาตาเลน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 กลาง โอเค หน้าตาตัวเดียวเลยปวดมากเลย บางคนด่านะบางคน ทำไมแบนนาตาเนี่ยแบนนาตาถ้าไม่แบนนาตาก็จะเจอแบบนี้ ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆอ่ะนี่เป็นไง เดินคนเดียวไม่ได้เคลียร์เลนคนเดียวไม่ได้ ผมแบนตลอดนาตานี่บอกตรงๆแบนตลอด บางคน พอพอแบนแบนนาตาบอกว่าแบนนาตาทำไม มึงดูดิมึงดูดิ ตายครับพยา เรียบร้อยสตันดูดิ เฮ้ยมามามาเอานะเอานะ เรื่อง มันโดน nerf ก็จริงนาตาเนี่ยแต่ว่ามันปวดไง ผมสงสารนักเวท <laughs> สงสารนักยิง มีตัวคนเดียวไม่ได้เคลียร์เลนตัวเดียวไม่ได้ โดนนาตาเก็บแน่นอนนะ ในตัวที่ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน <laughs> นาตา มันไปเลนล่างแน่ๆสวยครับ เอาป้อมดีกว่านาตาเลนบน ป้อมการชนะการตีป้อมครับ เนี่ยผมแบนแน่นอนนาตา แต่ไม่ใช่ผมที่แบนไงผมบอกให้แบนนาตาไม่เป็นไรเขาไม่แบนไม่เป็นไร เอาป้อมครับ การชนะการตีป้อม ผมว่ายังไงก็ต้องแบนนะนาตาเนี่ย สงสารนักยิงกับนักเวทนักฆ่าด้วย ป่วนตลอดเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวตัวเขาอยู่ตรงไหนไง เช็คป่า มาดิเอาไหมมาดิ ไม่โดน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  โหตายเนี่ย นาตามา มานี่ตรงนี้ครับนาตามาดิ มาดิ มาดิ มา อืมตายตาย ถอยครับ มาโอ้ เอาเต่าไหมเต่า เต่าเกิดแล้วนะ เต่าจะเกิดแล้วนะ อืมสตันดูเดี๋ยว มาลงมา ลงมา ขายาครับ เรียบร้อยสวย ดันป้อมครับโซนให้เพื่อนครับ สวยเราได้ป้อม อืมจะไปไหนนะจะไปไหน อู้ดูโดนดูด มาเลยมาเลยสตันนะสตันนะอืม ไม่ถึงว่ะ โห หวานหวานฟลิกเกอร์ไปหา ถอยถอยถอยไม่เอาเอาเต่าดีกว่า หน้าตาเด่นกลาง โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต ปิงแดงเลยเมื่อกี้ เป็นไรวะ เต่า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  หน้าตาหายเว้ยหน้าตาหาย
The light shall be my sword.
ไปแล้วครับเพื่อนเรา
Ally has slain the turtle.
สวย <laughs> เนี่ยเรามองไม่เห็นหน้าตามันอยู่ไหน สตันกันเลย อืมอืมอืมเอาเอาไหมเอาไหม เอาดิแทงดิแทงแทงแม่งเลย อืม อืมโดนลุยยิงฟรีเรียบร้อยครับสวย โอเคครับไม่เป็นไร อืมชูเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่นาตาพอนาตาล้วงไม่ได้มัน มันก็เล่นสายดันป้อมไหม แล้วก็ พอเราไปเคลียร์เลนเขาก็หาย ถ้าไปเคลียร์คนเดียวนี่เรียบร้อยครับตายแน่นอนครับ ไปเคลียร์คนเดียวนี่ตาย
Warriors,
มาดิมาดิ
show your teeth!
เห็นนะเห็นนะ มันควรแบนจริงๆนะตาผมแบนตลอดนะตาถ้าได้โอกาสแบน เช็คป่าเหมือนชูอยู่ในในป่าฮ่าชูตรงนี้ เอาไหมเอาไหม เอาหายาตาย ป้อมดีกว่าป้อมป้อมป้อมเลนกลาง
My faith is rock solid.
ไปแล้ว อืมโอ้โหมันฟิกเกอร์ สวย เอามันดิเอามันดิเอามันดิ ได้ไหมตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ สวย เอาเรื่องหวานเอาเรื่อง <laughs>
Moniyan Empire to the death.
ชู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 
Lord of Light stands with us.
น่าจะหายมั้ง
Destroyed. For the people, I will never back down.
ผมว่า ยังไงมันก็ควรแบนนะนาตาเลียควรแบนมาก ผมสงสารนักยิงสงสารนักยิงสงสารเวทสงสารนักฆ่า ถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยโดนนาตาเลียเก็บแน่นอน ถ้านาตาเลียล้วงไม่ได้เขาก็มีวิธีของเขานะก็คือดันป้อมเว้ยเป็นสายดันป้อมไปเลย
Find you,
เออพอมีตัวมาเขาก็หนีไง เรามองไม่เห็นเขาไงนี่สายเกียร์ถ้าคนเล่นเป็นนะเขาจะเล่นอย่างนี้เลย ถ้าล้วงไม่ได้ดันเน้นดันดันป้อมอ่ะ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
ไม่มีใคร ถ้าล้วงไม่ได้ก็เน้นดันป้อมนาตาเลียตรงนี้
My faith is rock solid.
ยังไงผมก็แบนตลอดเลยแหละ อืม ตันเลย อืม เรียบร้อยสวย สองตัวเลยนะ <laughs> สวยครับ โอ้นาตาเลียตายนี่หว่าแล้วมันมีขึ้นหมายอยู่ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากเลย โอ้โห เจ็บเจ็บถอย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  <laughs> ในร้านเริ่มเจ็บแล้วแหละ ต้องออกเกาะกันคลิแล้วก็ เกาะสะท้อน เกาะสะท้อนพวกออกผมออกแล้ว
I will find you,
ต้องออกเกาะกันคลิแน่นอน เพราะเขาใช้คลิแน่นอน ลด damage critical นะ รอตัวมา มันต้องมีใครมาสักตัวนึง มันต้องเล่นเล่นสายแคมป์แล้ว มันช้าจังวะ
Moniyan warriors, show your
ไปดีกว่า ชูครับชูชู
For the people, I shall never back down.
ต้องเก็บตัวล้ำหน้าสักตัวหนึ่งแล้วก็เปิดหลอดทันที ใครล้ำหน้าเปิดหลอดทันทีเอ้ยใครล้ำหน้าเก็บให้เก็บให้หมด โอเคตรงนี้นี่หว่า ไปแล้ว โอเคสวย เฮียโดนว่ะ หมาดิหมาดิ หมา สวยครับสตันเลยดิไปไหนล่ะฮะ สวย ค่าสามตัวโอ้นาตาเลียใส่มันป้อมเลย อ๋อนาตาเลียจะไปเก็บหวานๆนี่หว่า ตายนะ อืมนี่เต็บเรียบร้อยครับ เราเบลมันตะไม่เป็นไร skill หนึ่ง flicker แทงมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว หน้าตามันหายว่ะนี่ไงผมเกลียดมากเลยหน้าตาเนี่ย ไม่รู้ว่าหน้าตามาอยู่ตรงไหนไง แล้วเราเป็นแทงเราทิ้งห่างนักยิงไม่ได้ จริงนักทิ้งไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนไหมโอเคสวยไม่โดน หมาด้วยหมาหมา ปล่อยให้นักเวทนักยิงอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ มันป่วนนะหน้าตามันป่วน
You are doomed to perish.
รู้ว่ามัน nerf มันมันไม่ติดใบ แต่ยังไงก็น่ากลัวอยู่ ของนี้เอาแม่งนี้ ตันเลยเด็ สวย เฮ้ยโดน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  โอ้ค้างค้างสวย หวานหวานหวานในป้อมเรียบร้อย ไปแล้วฮายา ไม่ได้ว่ะมันมีเกราะ ในรางมีเกราะป้องกันกายภาพ ไม่เอาถอยถอยถอยดีกว่าถอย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 ดีกว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอ ถอยโอ้ย slow slow มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อยู่กับบ้านกลับบ้านหน่อย เติมเลือด โดนนาตาฆ่าผมก็ตายเหมือนกัน เนี่ยต้องซื้อเกราะนี่แหละเกราะ นาตาล้วงไม่ได้ก็เน้นดันป้อมเลยเห็นไหม เอาดิเอาได้ได้อยู่นะได้อยู่นะหายแล้ว ได้อยู่นะ เฮ้ยมีตัวมีตัวมาอ๋อเฮียตันปิด โอ้โหเรียบร้อยครับ อ้าว โอ้โหตาย ถอยถอยถอยไม่เอาถอยถอยถอย ถอยถอยถอยไม่เอาถอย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 อย่าเล่นนะครับ มันหวานเนาะน่ายิงเราตาย หน้าตามมาวิ่งไปหาเพื่อนเนี่ย โดนเลลายิงด้วยผมว่า
If you want peace, prepare for war.
โซนให้เพื่อนดีกว่า
Our turret is under attack.
ได้นะ ได้นะ ได้นะ
The light shall be my sword.
อืมสตันเลยโอ้ยไม่โอ้ไม่ผ่านว่ะโอ้โห โอ้เรียบร้อยฮายาโดนฆ่า อืม โอ้โห เข้าไปไม่ได้ โอ้โห โอ้โหหลายตัว โอ้โหมีชู ตันอยู่เลย โอ้โหไปไม่ได้อะหลายตัว อืมโอ้โหโดนเรียบร้อย อืมหมาดิหมาดิ อ้าวหวานตาย ไม่รอดเลยกูโอ้โหอันติไม่ทัน ตายแน่กูว่า โอ้โหเรียบร้อย เคลียร์หลอดว่ะเราต้องเคลียร์หลอด หลอดมา หลอดเลนล่างได้อยู่น่าจะได้อยู่ โอเค ชูมา โอเค มาดิมา ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนาตาเลนล่างไม่เป็นไรเคลียร์หลอดได้สบาย ท้ายเกมเวลาเกิด หน้าตาก็หาจับไม่ได้โอ้โหเนี่ยมันป่วน มันควรแบนนะจริงๆ โอเคไม่ตาย คือเรามองไม่เห็นไง ดันป้อมก็ได้นาตาเนี่ย ดันป้อมคนเดียว พอมีคนมาเขาก็หายตัว เออพอเห็น ฝั่งเราอยู่ตัวคนเดียวเขาก็ฆ่าได้เนี่ยนาตา มันป่วน เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน มันควรแบนจริงๆพอแบนแล้วก็ด่าแบนนาตาทำไมนาตามัน nerf มัน nerf นี่ไง nerf มันเป็นอย่างนี้ มัน nerf ก็จริงแต่ว่า มันหามันหาตัวเขาไม่เจอไง มาดิมาดิ มันเป็นฮีโร่ที่หายตัว มาเลยมาเลย บินแล้ว ไม่เข้าอ่ะ
Inhibitor turret is under attack.
ได้อยู่นะนาตา โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเคลียร์เล่นก่อน ได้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  อ่าอยู่ตรงนั้น นี่ในป่าในป่า ไม่มีใคร อืมเอาตัวนี้แม่งเลย อ่าสวยครับมันไถเรามาดิตายนะตายนะ ตายนะ อะไรวะมึงมาตรงนี้
Our inhibitor turret is under attack.
<laughs> สวย สวย
Shut down.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หน้าตาหายว่ะ เป็นหน้าตาลิงล่างเลนล่างเลนล่าง เอาป้อมดีกว่าป้อมป้อมป้อมได้อยู่ มานี่กว่า กรอบกรอบกระดูก ดีป้อมก่อนดีกว่า
If you want peace,
หมาดิโอ้โหพลาดอือหือ โอ้โอ้ตายหวาน โดนนาตาเก็บไม่ไหวโดนนาตาเก็บ ตันดูดิ โอ้เรียบร้อย โอ้โห นาตามาว่ะเอามาดิมาดิมาดิ มาดิ ฮะกูแทงเว้ย มาดิ อืมมาดิ เอา อ๋อจบแล้ว อ๋อมินเนี่ยนดันป้อมดีกว่าอ๋อเอสเบอร์ โอ้ยเหนื่อย เจอนาตาเนี่ยมันตัวป่วนด้วยว่าหา